บัดนี้เราได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วค่ะ ว่าคนทุศีล คนตนี หรือคนริษยา วิบากของเขาคือจะต้องไปตกนรก ทีนี้เราก็ได้เปลี่ยนพฤติกรรมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผลวิบากของเราจะเป็นอย่างไร ฟังกันค่ะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ละมลทินสามประการ ย่อมจะประดิษฐานบนสวรรค์ เหมือนถูกนำเอาไปวางไว้ฉะนั้น ธรรมสามประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล ละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล สอง เป็นผู้ไม่ริษยา ละมลทินแห่งความริษยา สาม เป็นผู้ไม่ตนี ละมลทินแห่งความตนี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล และละมลทินสามประการนี้ ย่อมจะต้องขึ้นสวรรค์ เหมือนกับเชิญไปวางไว้ฉะนั้น สุดท้ายก็คือไปสวรรค์ค่ะ เราจะไปทางที่ดีค่ะ และเราก็มารู้คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ถ้าเกิดไปสวรรค์แล้วเนี่ย เราก็ยังมีโอกาสมาลงอบายอีก เพราะว่ามันจะต้องมีบนสวรรค์ก็ต้องมีการตายค่ะ เพราะฉะนั้นมาทำสมาธิค่ะ แล้วรีบมาเห็นการเกิดดับของจิต ทำอานาปานสติค่ะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องกลับมาตาย มาทุกข์ มาติดอยู่ในสังสารวัฏนี้อีกค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ